ญาณที่ห้าสิบห้าในญาณเจ็ดสิบสาม อาสวัคยญาณ ปัญญาเป็นเครื่องขจัดอาสวะทั้งปวงให้หมดสิ้นไป หมายถึงโลกุตตรปัญญา ซึ่งเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ขจัดอาสวะทั้งปวงให้หมดสิ้นไปตามลำดับแห่งมรรคนั้นๆ คือตามลำดับของโลกุตตรมรรคนั้นๆ โสดาปัตติมรรคเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็ขจัดทิฏฐาสวะให้หมดสิ้นไป คือความเห็นผิดว่ากายนี้เป็นตัวตนของเรา ให้หมดสิ้นไปโดยไม่เหลือ ละวิจิกิจฉาความสงสัยในสภาพธรรมลงได้ ละศีลพัตตปรามาสคือการยึดมั่นถือมั่นในแนวทางที่ผิดได้อย่างหมดสิ้น และละกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะ อันเป็นกิเลสเครื่องหมักดองของจิต ซึ่งเป็นกิเลสในส่วนหยาบ อันจะนำไปสู่อบาย ย่อมขจัดกิเลสอย่างหยาบในส่วนนั้นได้ด้วยโสดาปัตติมรรค สกทาคามิมรรคเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ขจัดกิเลสอย่างหยาบ ให้เบาบางลงได้ อนาคามิมรรคเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับกามราคะและปฏิฆะคือโทสะได้อย่างหมดสิ้น ภวาสวะและอวิชชาสวะทั้งสิ้น ย่อมสิ้นไปเพราะอรหัตตมรรค นั่นก็คือรูปราคะอรูปราคะ มานะอุทธัจจะและอวิชชา ซึ่งเป็นไปในส่วนของภวาสวะและอวิชชาสวะย่อมถูกขจัดไปด้วยอรหัตตมรรคญาณ โลกุตตรปัญญาเป็นเครื่องขจัดอาสวะทั้งปวงให้หมดสิ้นไปได้ตามลำดับนี้ ท่านจัดออกเป็นโลกุตตรปัญญาสามประเภทด้วยกัน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอินทรีย์สาม คือปัญญาที่ถึงความเป็นใหญ่สามารถดับกิเลสได้อย่างหมดสิ้นตามลำดับของโลกุตตรปัญญาที่เกิดขึ้น อันได้แก่อนัญญาตัญญสามีตินทรีย์ นั่นก็คือโลกุตตรปัญญาหรือโลกุตตรมรรคที่เรียกว่าโสดาปัตติมรรค อัญญินทรีย์ได้แก่โลกุตตรปัญญาที่เกิดขึ้น ตั้งแต่โสดาปัตติผล สกทาคามิมรรค สกทาคามิผล อนาคามิมรรค อนาคามิผล และอรหัตตมรรค คือเมื่อเกิดขึ้นแล้วมีความเป็นใหญ่สามารถดับกิเลสได้ตามลำดับ จากโสดาปัตติผลสู่อรหัตตมรรคตามลำดับ ซึ่งท่านเรียกว่าโลกุตตรปัญญา ซึ่งมีความแก่กล้า มีความเป็นใหญ่สามารถดับกิเลสได้จากโสดาปัตติผลถึงอรหัตตมรรค ส่วนอัญญาตาวินทรีย์ได้แก่อรหัตผล คือเป็นปัญญาที่ดับอาสวะทั้งปวงให้หมดสิ้นไป หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าอาสวัคยญาณ อาสวัคยญาณนี้เป็นอภิญญาในข้อที่หกคืออภิญญาที่หก ซึ่งเป็นโลกุตละอภิญญา ส่วนอภิญญาห้าตามที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นได้แก่อิทธิวิธีแสดงฤทธิ์ได้ ทิพโสตหูทิพย์ เจโตปริยญาณกำหนดรู้ใจผู้อื่น ปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติหนหลังได้ จุตุปาตญาณ รู้การเกิดและการตายของสัตว์ทั้งหลาย ที่เรียกอย่างหนึ่งว่าทิพจักษุคือตาทิพย์ เป็นไปในส่วนของโลกิยปัญญา ไม่สามารถดับกิเลสได้ แต่สามารถข่มกิเลสได้ ด้วยอำนาจแห่งความสงบที่เกิดจากฌานสมาบัติ แต่เมื่อฌานเสื่อมแล้ว กิเลสเหล่านั้นก็กลับเกิดขึ้นตามปกติ อาสวัคยญาณปัญญาเป็นเครื่องขจัดอาสวะทั้งปวงให้หมดสิ้นไปได้ตามลำดับนี้ ก็สืบเนื่องมาจากกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาที่ได้อบรมให้เกิดให้มีขึ้นได้ตามลำดับ อาจกล่าวได้ว่าเป็นปัญญาสืบเนื่องมาจาก ปุเพนิวาสานุสติญาณคือระลึกชาติหนหลังได้ จุตุปาตญาณรู้การเกิดและการตายของสัตว์ทั้งหลาย หรือทิพจักษุสำหรับพระโพธิสัตว์ในวันที่พระองค์ทรงตรัสรู้ เพราะพยานทั้งสามนี้เกิดขึ้นตามลำดับ คือปุเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติหนหลังได้เกิดขึ้นในปฐมยาม จุตุปาตญาณรู้การเกิดและการตายของสัตว์ทั้งหลายเกิดขึ้นในมัชฌิมยาม อาสวัคยญาณปัญญาขจัดอาสวะทั้งปวงให้หมดสิ้นไปเกิดขึ้นในปัจฉิมยาม และพร้อมกับการขึ้นไปแห่งอรุณนั้นพระองค์ทรงขจัดอาสวะทั้งปวงให้หมดสิ้นไป ทรงตรัสรู้คือรู้แจ้งธรรม ถึงความเป็นพระพุทธเจ้าถึงพร้อมด้วยพระสัพพัญญุตญาณ คือทรงรู้แจ้งในสิ่งทั้งปวง สำหรับในยามต้นคือในปฐมยามนั้น พระองค์ได้ทรงรู้แจ้งในนามรูปของพระองค์ ซึ่งเคยมีเคยเกิดขึ้นแล้วในภพชาติก่อน ว่าเกิดแล้วตายตามลำดับ ย้อนหลังจากหนึ่งชาติสองชาติสามชาติ จนแสนโกฏกับชาติและไม่มีที่สิ้นสุด แต่ละชาติที่เกิดขึ้นนั้นได้เป็นบุคคลนั้น มีชื่ออย่างนั้นมีฐานะอย่างนั้น มีโคตรตระกูลอย่างนั้น ได้เสวยสุขได้เสวยทุกข์อย่างนั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็แก่เจ็บตาย แล้วก็เกิดใหม่อีก เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดอย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุด คือเต็มไปด้วยทุกข์ คือเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดอย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุด พระญาณนี้ท่านเรียกว่าปุเพนิวาสานุสติญาณ คือปัญญาระลึกชาติหนหลังได้ เมื่อพระองค์ทรงระลึกชาติหนหลังไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด คือเกิดและตายตายแล้วเกิดอย่างนี้ พระองค์ก็ทรงพิจารณาถึงสัตว์ทั้งหลายว่า เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เช่นเดียวกับพระองค์หรือไม่ ก็ทรงทราบด้วยพระปัญญาว่า สัตว์ทั้งหลาย ทั้งเกิดและตายตายแล้วเกิดไม่มีที่สิ้นสุด เช่นเดียวกับพระองค์ ทั้งที่เป็นไปอยู่ในปัจจุบัน ทั้งที่ล่วงแล้วมาในอดีต ก็เป็นเช่นนี้ไม่มีข้อยกเว้น พระญาณนี้เกิดขึ้นในยามที่สอง คือมัชฌิมยาม เรียกว่าจุตุปาตญาณ คือปัญญารู้การเกิดและการตายของสัตว์ทั้งหลาย หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าทิพจักษุ เมื่อพระองค์ทรงทราบอย่างแน่ชัดว่าทั้งพระองค์เองและสัตว์ทั้งปวงย่อมเกิดและตายตายแล้วเกิดไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนี้เช่นเดียวกันกับพระองค์ จึงทรงค้นหาเหตุว่าเกิดจากอะไร พระองค์จึงทรงพิจารณาเห็นว่าที่สัตว์ทั้งหลายเกิดและตายตายแล้วเกิดไม่มีที่สิ้นสุดนั้น เหตุก็คือเกิดจากอวิชชา ได้แก่โมหะเจตสิก หรือความไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง และอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร ได้แก่สิ่งที่ปรุงแต่งอย่างยิ่ง อันประกอบไปด้วยปุญญาภิสังขาร ได้แก่กุศลในระดับกามาวจรกุศล และรูปาวจรกุศล อปุญญาภิสังขาร ได้แก่อกุศลทั้งปวง อเนญชาภิสังขาร ได้แก่อรูปาวจรกุศล ซึ่งวิบากของกุศลและอกุศลเหล่านี้ก็ทำให้เกิดในกามภูมิ รูปภูมิและอรูปภูมิ คือสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ ได้แก่ปฏิสนธิจิต วิญญาณทำให้เกิดนามรูปในกามาวจรภูมิและรูปาวจรภูมิ นามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะ คืออายตนะหก อายตนะหกเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทาน อุปาทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพ ภพเป็นปัจจัยให้เกิดชาติ ชาติเป็นปัจจัยให้เกิดชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาส การเกิดขึ้นแห่งทุกข์ทั้งปวงย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ คือเป็นปัจจัยอาศัยซึ่งกันและกันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากนั้นพระองค์ทรงพิจารณาโดยปฏิโลมคือพิจารณาย้อนกลับ คือชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสมีเพราะชาติคือการเกิด ถ้าการเกิดไม่มีคือดับไปแล้ว ชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสก็มีไม่ได้ ได้แก่เพราะชาติคือการเกิดดับ ชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสก็ดับ ภพดับชาติก็ดับ อุปาทานดับภพก็ดับ ตัณหาดับอุปาทานก็ดับ เวทนาดับตัณหาก็ดับผัสสะดับเวทนาก็ดับ สลายตนะดับผัสสะก็ดับ นามรูปดับสลายตนะก็ดับ วิญญาณดับนามรูปก็ดับ สังขารดับวิญญาณก็ดับ อวิชชาดับสังขารก็ดับ ทรงพิจารณานัยยะฝ่ายของการดับ ได้แก่อวิชชาดับ สังขารก็ดับสังขารดับวิญญาณก็ดับวิญญาณดับ นามรูปก็ดับ นามรูปดับสลายตนะก็ดับสลายตนะดับผัสสะก็ดับ ผัสสะดับเวทนาดับ เวทนาดับ ตัณหาดับ ตัณหาดับ อุปาทานดับอุปาทานดับภพดับ ภพดับ ชาติคือการเกิดก็ดับ ชาติดับ ชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสก็ดับโดยไม่เหลือ ทรงพิจารณาธรรมะซึ่งอาศัยกันและกันเกิดขึ้นที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทนี้ คือพิจารณาตามลำดับและพิจารณาย้อนกลับ ในที่สุดแห่งปัจฉิมยามพร้อมกับการขึ้นไปแห่งอรุณ อรหัตตมรรคญาณก็เกิดขึ้นขจัดอาสวะทั้งปวงให้หมดสิ้นไป ทรงบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยม คือทรงตรัสรู้ด้วยพระองค์เองถึงความเป็นพระพุทธเจ้า สัมมาสัมโพธิญาณการตรัสรู้ธรรมด้วยพระองค์เองนี้ เกิดขึ้นจากเหตุคือการสะสมอินทรีย์อันประกอบไปด้วย ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาซึ่งพระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีสะสมมาตามลำดับ จนถึงความแก่กล้า อันเป็นเหตุให้พระองค์ขจัดอาสวะทั้งปวงให้หมดสิ้นไปได้ คือเป็นเหตุให้อินทรีย์สามประการเกิดขึ้น ได้แก่อัญญาตัญญสามีตินทรีย์ คือโลกุตตรปัญญาได้แก่โสดาปัตติมรรคเกิดขึ้น อัญญินทรีย์ คือโลกุตตรปัญญาที่เกิดขึ้นจากโสดาปัตติผลถึงอรหัตตมรรค และอัญญาตาวินทรีย์ คืออรหัตผลซึ่งเป็นอาสวัคยญาณ เป็นโลกุตตรปัญญาที่เกิดขึ้นดับอาสวะทั้งปวงให้หมดสิ้นแล้ว โลกุตตรปัญญาซึ่งเป็นไปในอินทรีย์ทั้งสามนี้ ย่อมเกิดขึ้นจากโลกิยะปัญญา คือกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาเกิดขึ้นที่จิต อันประกอบไปด้วยโสมนัสเวทนาคือโสมนัสสินทรีย์ซึ่งเป็นไปกับศรัทธาวิริยะสติสมาธิซึ่งมีชีวิตินทริยเจตสิกคือชีวิตินทรีย์ รักษาสชาตธรรมคือธรรมที่เกิดขึ้นร่วมกัน ทั้งศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาที่เกิดขึ้นกับจิตนั้นให้ดำรงอยู่ชั่วขณะก่อนที่จะดับไป เมื่อเกิดขึ้นสะสมในจิตขณะนั้นและดับไป ก็สะสมในขณะจิตต่อๆไปตามลำดับ จิตที่เป็นกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญานี้ เกิดดับสืบต่อกันไปจนมีกำลังรู้และเห็นสภาพธรรมตามความเป็นจริงของนามรูป ที่เรียกว่าวิปัสสนาญาณตามลำดับ จากนามรูปปริเฉทญาณจนถึงสังขารุเปกขาญาณ เมื่อสังขารุเปกขาญาณเกิดขึ้นและดับไป สัจจานุโลมิกญาณก็เกิดขึ้นและดับไป โคตรภูญาณเกิดขึ้นและดับไป โสดาปฏิมัคคญาณก็เกิดขึ้น ทำกิจดับทิฏฐาสวะคือความเห็นผิดว่ากายนี้เป็นตัวตนของเรา ดับวิจิกิจฉาความสงสัยในสภาพธรรม และศีลพัตตปรามาสคือการยึดมั่นถือมั่นในแนวทางที่ผิดในข้อปฏิบัติที่ผิดลงได้โดยเด็ดขาด ที่เรียกว่าเป็นสมุจเฉทปหานะ หรือสมุจเฉทวิมุตติ เป็นอินทรีย์ที่หนึ่งในสามที่เรียกว่าอนัญญาตัญญสามีตินทรีย์ ได้แก่โสดาปฏิมรรค ส่วนการขจัดอาสวะได้อย่างหมดสิ้นแล้วและขจัดอาสวะตามลำดับจากโสดาปัตติผลจนถึงอรหัตตมรรค ซึ่งเป็นอินทรีย์ประการที่สองคืออัญญินทรีย์ และอรหัตผล คืออาสวัคยญาณ ปัญญาขจัดอาสวะทั้งปวงให้หมดสิ้นไปได้อย่างหมดสิ้นแล้ว ที่เรียกว่าอัญญาตาวินทรีย์ โลกุตตรจิตที่ประกอบไปด้วยปัญญาที่เกิดขึ้นนี้ เมื่อเกิดขึ้นทำกิจประหารกิเลสนั้นย่อมเกิดขึ้นร่วมกันคือเกิดขึ้นพร้อมๆกัน นั่นก็คืออินทรีย์แปดได้แก่ สัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ มนินทรีย์ โสมนัสสินทรีย์ และชีวิตินทรีย์ เกิดขึ้นทำกิจพร้อมกัน กับโลกุตละอินทรีย์สามประการ ในส่วนที่เป็นโสดาปัตติมรรคก็ดี ที่เรียกว่าอนัญญาตัญญัสสามีตินทรีย์ อันได้แก่โสดาปัตติมรรคก็มีอินทรีย์แปดเกิดร่วมด้วย อัญญินทรีย์คือโสดาปัตติผล สกทาคามิมรรค สกทาคามิผล อนาคามิมรรค อนาคามิผล และอรหัตตมรรค ก็มีอินทรีย์ทั้งแปดเกิดร่วมกันด้วย และในขณะที่อัญญาตาวินทรีย์ คืออรหัตผลเกิดขึ้นนั้น ก็มีอินทรีย์แปดเกิดร่วมด้วย ท่านจึงแสดงไว้ว่าอินทรีย์สามอันประกอบไปด้วยอาการหกสิบสี่ คืออินทรีย์อย่างละแปดในมรรคและผลทั้งแปดมรรคผล เรียกว่าอาสวัคยญาณ คือปัญญาเป็นเครื่องขจัดอาสวะทั้งปวงให้หมดสิ้นไปได้ สำหรับข้อความในอรรถกถาท่านแสดงไว้ดังต่อไปนี้
ข้อความในสัทธรรมปกาสินี อรรถกถาขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค ห้าสิบห้า อรรถกถาอาสวัคยญาณุเทศ ว่าด้วยอาสวัคยญาณ คำว่าโดยอาการหกสิบสี่ ได้แก่ โดยอาการหกสิบสี่ ด้วยสามารถแห่งอินทรีย์อย่างละแปด ในแต่ละมรรคผลทั้งแปดมรรคผล คำว่าในอินทรีย์สามประการ ได้แก่ ในอินทรีย์สามเหล่านี้คือ อนัญญาตัญญัสสามีตินทรีย์ อัญญินทรีย์ อัญญาตาวินทรีย์ คำว่าปัญญาในความเป็นผู้มีความชำนาญ ได้แก่ ปัญญาอันเป็นไปแล้ว โดยความเป็นผู้มีความชำนาญ พึงทราบว่าท่านกล่าวคำนี้ไว้แล้ว เพราะความสำเร็จประโยชน์แห่งปัญญานั้น ด้วยสามารถแห่งการสำเร็จเหตุ แม้ในความไม่มีในขณะแห่งอรหัตมรรค โดยความเป็นผู้มีความชำนาญ ในอัญญาตาวินทรีย์นั่นแหละ ด้วยอาการแปด ด้วยสามารถแห่งอินทรีย์แปด ในอรหัตผล คำว่า ญาณในความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ได้แก่ อรหัตมรรคญาณ อันกระทำความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย อันตนทำลายเสียแล้ว อรรถกถา อาสวัคยญาณุเทศจบ